สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็แอบพักนิดนึงนะคะ แต่ก็แวะมาแปลคอมเมนต์ที่ผู้บรรยายแอบพูดถึงพี่นุชในแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลนี้นะคะ เป็นการพูดถึงนิดเดียว แต่เราคิดว่าน่ารักดีเลยแปลมาค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสรุปคะแนนของพี่นุชในฤดูกาลนี้นะคะ ก็ไปฟังคลิปกันก่อนเลยนะคะ
At the last second when you're blocking her.
Bear serves deep, handled by Namaris. Ball popped just inside of McCage by the very hot Aury Cruz. Her offensive numbers have been doing nothing but going vertical the last two matches.
Yeah, back-to-back double-doubles on Thursday at twelve kills with fourteen digs. Then last night followed it up with fifteen kills on twelve digs. And it's just, I think she's just thriving with this team in this environment. Great setter, great one two punch with Betty De La Cruz.
Backslide again to McCage.
ผู้บรรยายชม Aury Cruz ว่าโชว์ฟอร์มได้ดีใน สอง แมตช์ที่ผ่านมาของวีคที่ ห้า จำนวนการตบทำคะแนนและการขุดขึ้นเลข สอง หลักทั้ง สอง แมตช์นั้น โดยแมตช์แรกตบไป สิบสอง แต้มขุด สิบสี่ ครั้ง แมตช์ที่ สอง ตบไป สิบห้า แต้มและขุด สิบสอง ครั้ง และผู้บรรยายก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อไปว่า เป็นเพราะ Aury Cruz เข้ากับทีมนี้และสิ่งต่างๆรอบตัวในตอนนี้ อย่างการมีมือเซตที่ยอดเยี่ยม การได้เล่นกับเดลาครูซ ผู้บรรยายชม Aury Cruz อยู่ แต่ก็ยังหาโอกาสชมเจเจได้ตลอดเลยนะคะ ถึงกับมีแฟนๆแซวว่าให้เจเจพาผู้บรรยายไปเลี้ยงข้าวด้วยเลยทีเดียว